ทรัพย์ตัวนี้เป็นทรัพย์ที่ค่อนข้างจะไล่ยากมากด้วยความว่าเจ้าของเดิมเป็นผู้มีอิทธิพลเป็นนักเลงห้องน้ำนี้นะครับซื้อของยังไม่ถึง 5,000 บาทเลยนะครับฝั่งนี้ทำหนักมากหนักถึงขั้นที่ว่า ไม่มีห้องน้ำไม่มีบันไดห้องน้ำชั้น1ก็ไม่มีห้องน้ำชั้น2ไม่มีและปัญหาใหญ่คือไม่มีถังแซกถังขี้นะครับไม่มีด้วย สวัสดีครับโค้ชบอย and แก๊งแว้นร้อยล้านนะครับวันนี้เราอยู่ที่ลาดพร้าว 94 นะครับมาดูทาวน์เฮ้าส์เป็น 2 คูหานะครับแต่ตอนประมูลมาได้นะครับเป็นคูหาเดียวโค้ชบอยนะครับมาทำแยกจาก 2 คูหาตีทะลุถึงกันโค้ชบอยมากั้นเพื่อขายเป็น 2 หลังครับมาดูครับว่าสวยขนาดไหนแล้วรีโนเวทขนาดไหนตามมา ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในตัวบ้านซึ่งเรายังไม่ได้เปิดไฟช่างพึ่งเก็บของออกไปเมื่อเช้านี้เองนะครับผมทรัพย์ตัวนี้เป็นทรัพย์ที่ค่อนข้างจะไล่ยากมากด้วยความว่าเจ้าของเดิมเป็นผู้มีอิทธิพลเป็นนักเลงนักเลงไงก็แล้วแต่ก็แพ้กฎหมายครับผมทรัพย์ประมูลมีกฎหมายรองรับไม่ต้องกลัวครับมาเข้ามาดูพร้อมๆกันครับ นะครับบ้านนะครับเนื้อที่18ตารางวาทำใหม่หมดนะครับผนังด้านนี้นะครับทุกอย่างทำใหม่หมดลองย้อนกลับไปดูภาพนะครับก่อนทำว่าเป็นยังไงตอนนี้ก็ทำไปได้ 99.99 เอ้ยทำไม 99.99 เหลือมีเนียมยังไม่มาติดข้างหลังแต่บอกก่อนนะครับบ้านหลังนี้สวยมากๆสวยตรงไหนนะครับตามมาครับ บันไดเราทำใหม่หมดนะครับสุขภัณฑ์ห้องน้ำ โค้ชบอยดีไซน์งานใหม่หมดนะครับปี 63 ครึ่งปีหลังจากโควิดโค้ชบอยได้เปลี่ยนผลิตภัณฑ์ใหม่หลายตัวนะครับลองมาดูในห้องน้ำนะครับสวยมากๆเสร็จปุ๊บมานี่ครับสิ่งที่เป็นจุดขายทุกครั้งที่โค้ชบอยจะบอกตลอดนะครับว่าจุดขายของการขายบ้านคือไม่ใช่ห้องน้ำครับต้องเป็นห้องครัว หรือ ลานชะล้างครับนี่มาดูครับโค้ชบอยได้ดีไซน์ใหม่นะครับผม ถึงบ้านจะเล็กๆแต่โค้ชบอยก็เน้นที่ครัวครัวเราจะสวยนะครับมี top ครัวมีชุด sink แล้วก็ข้างในเราปูกระเบื้องด้วยนะ ข้างในเราปูกระเบื้องใหม่ๆกิ๊บกิ๊บ แถมคอนเซปต์เรานะครับเปลี่ยนกระเบื้องใหม่ครับนี่นะครับเปลี่ยนกระเบื้อง ทำไมโค้ชบอยถึงทำเป็นระแนงทำไมไม่ก่อปิดแล้วปูกระเบื้องให้เต็มเลยนะครับด้วยความว่าพื้นที่มันเล็กถ้าเรายิ่งไปปิดมันนะครับมันจะรู้สึกว่าอึดอัดณตอนนี้นะครับฝนตก อากาศดีมากเลยเพราะอะไรครับเพราะเราไม่ได้ปิดกั้นครับเราไม่ได้กั้นจนแบบไม่มีอากาศหายใจ บ้านหลังนี้นะครับถือว่า ดีไซน์มาตอบโจทย์สำหรับครอบครัวเล็กๆนี่ครับรุ่นใหม่เราแถมปั๊มน้ำให้ด้วยนะครับผมเพื่ออะไรครับ เทสระบบให้ลูกค้า เข้ามาดูต่อครับตรงนี้ขาดเฟรมมีเนียมตรงห้องครัวนะครับตอนนี้ก็ทำไปได้ 99.99 ขาดเฟรมมีเนียม เสร็จให้ลองสังเกตดูนะครับว่ากระเบื้องพื้นเป็นแกรนิโต้โค้ชบอยเอาเศษแกรนิโต้นะครับผมมาทำบัวครับ เอาเศษแกรนิโต้แทนที่จะทุบทิ้งหรือทิ้งโดยที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์แนะนำนะครับว่าเอาเศษมาทำเป็นตัดบัวครับดีกว่าใช้บัวไม้ปวกขึ้นจ้าเอาเศษกระเบื้องนี่แหละครับมาทำแล้วจะสวย มาตามมาครับถ้าบอกว่าห้องตรงข้างหน้านี้ก็คือจะเป็นห้องไว้สำหรับรับแขกเห็นไหมฮะรับแขกบันไดจะอยู่เอ็นไปทางข้างหลังหน่อยโซนข้างหลังหลังจากห้องน้ำไปก็ทำเป็นห้องครัวเล็กๆได้นะครับตรงนี้ก็เป็นลานอเนกประสงค์นะครับเพื่อให้ครอบครัวได้มานั่งดูทีวีอะไรแล้วแต่โค้ชเคยบอกแล้วนะครับว่างานโค้ชไม่เหมือนคนอื่นตรงไหนรู้ไหมครับมานี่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 มาดูครับลองสังเกตดูดีๆครับทุกมุมของบ้านนี่ทุกมุมของบ้านโค้ชบอยจะ มีปลั๊กครับนี่คือสิ่งที่บ้านหรือโครงการใหม่ๆไม่มีจำไว้นะครับเราทำรีโนเวทบ้านขายนะครับเรามีโอกาสที่จะรู้จุดผิดพลาดของคนเก่ารู้จุดว่าตรงไหนที่มันทำให้การตลาดหรือทำให้ลูกค้าไม่ชอบทำไมโค้ชถึงกล้าพูดว่าโค้ชบอยมีปลั๊กทั้งหมดปัจจุบันนี้เล่นมือถือต้องชาร์จถ้าไม่งั้นจุดตรงที่เขาอยากวางทีวีแล้วไม่มีปลั๊กเดินใหม่ไม่สวยอีกฝุ่นเยอะอีกเจาะใหม่ตีกิ๊บใหม่อีกเสียเวลาครับสู้แถมไปเลยครับตุ้ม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 เห็นไหมครับเราแถมให้เรียบร้อยแล้วนะครับไฮไลท์ของการทำบ้านขายของโค้ชบอยก็คือส่วนมากแล้วก็จะเป็นการที่โค้ชบอยทำดาวไลท์ครับผม นะครับ ดาวไลท์ dimmer ดาวไลท์นะครับเป็นไฟสีเหลืองนะครับทุกชั้นจะมีหมดครับผม บ้านหลังนี้นะครับโค้ชบอยพยายามจะทำให้ทุกอย่างด้วยความว่าเนื้อที่มันแค่16ตารางวาเป็นทาวน์เฮ้าส์2ชั้นทุกอย่างจะต้องเกิดประโยชน์ให้มากที่สุดปกติใต้บันไดนะครับบางบ้านก็จะให้เห็นตูดบันไดก็คือจะเห็นเป็นแบบเป็นขั้นเป็นขั้นนะครับแต่โค้ชบอยนะครับให้ช่างตีปิดเลยครับตีปิดเลยนะครับตีไม้อัดปิดจะเป็นไม้อัดก็ได้จะเป็นยิปซัมก็ได้จะเป็นสมาร์ทบอร์ดก็ได้แล้วแต่นะครับเสร็จปุ๊บพอเราตีปิดปุ๊บบ้านมันจะดูสวยเสร็จปุ๊บห้องนี้คือห้องอะไรครับนี่มาดูกันครับ ห้องเก็บของครับเราสามารถทำใต้บันไดเป็นห้องเก็บของได้ครับใช้ประโยชน์ได้เห็นไหมครับดีกว่าไม่กั้นมันก็จะไม่สวยงามแล้วแถมห้องใต้บันไดปกติทั่วไปก็จะไม่มีประตูโค้ชบอยก็ให้ทีมช่างทำเป็นประตูได้ใช้ประโยชน์ไม่ใช่เป็นห้องใต้บันไดแบบเล็กๆที่เขามีแบบเก็บของเล็กๆไม่ใช่ครับของโค้ชบอยนี่คือ เข้าไปนอนได้เลยด้วยซ้ำนะครับเผื่อแบบบางทีเป็นห้องเด็กเล่นนะครับเข้ามาได้เลยนะครับเนี่ย ปูกระเบื้องจริงๆนะครับผมข้างในอย่างสวยนะครับเก็บของได้ใช้ประโยชน์ได้จริงๆไม่ใช่ทำไว้สำหรับให้พวกแมลงสาบอยู่ให้สิ่งสกปรกอยู่ไม่ใช่ครับเราทำเพื่อให้ใช้ประโยชน์จริงๆป้า เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันนะครับ ตรงราวบันไดนี้นะครับ จริงๆแล้วของเดิมนี่นะครับ มีเป็นไม้นะครับ เป็นไม้ราวบันได ด้วยความว่าไม้มันเก่ามาก แล้วไม่นิยมแล้วนะครับโค้ชบอกก็ให้ช่างตัดไม้ออกปุ๊บแล้วก็เอาเหล็กนะครับ กล่องไม้ขีดมาทำใหม่ครับ เป็นราวบันไดจับแบบขึ้นง่ายสบาย บันไดก็ย้อมเสร็จแล้วนะครับ อย่างสวยเลยนะครับผมมาดูข้างบนนะครับ ย้อมโชว์เนื้อไม้ตามมาครับ ดีไซน์สวยไปอีกแบบเหมือนบ้านใหม่เลยนะครับ เหมือนบ้านโครงการเลยต้องบอกก่อนว่าทีมงานโค้ชนี่คือความตั้งใจสูง จริงๆโค้ชมีไอเดียอีกไอเดียหนึ่งนะ และโค้ชก็เคยแนะนำนะครับ คนที่ซื้อบ้านโค้ชว่าเฮ้ยถ้าคุณอยากทำห้องพระโค้ชแนะนำพื้นที่พิเศษนะครับที่สำหรับทำห้องพระได้ คืออะไรรู้ไหมครับ นี่ครับ ถ้าสมมุติว่าคุณทำบันไดตรงนี้มาปุ๊บแล้วตรงนี้แหละครับ เพราะยังไงคุณเดินมาไม่ติดครับ ตั้งแต่ตรงนี้ไปเนี่ยทำเป็นห้องพระได้ครับ แล้วทำขั้นบันไดไปนะครับ ได้ใช้ประโยชน์ด้วย นะครับ บางที่เขาทำนะครับผมใช้ประโยชน์กับบ้านเล็กๆ ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด มาดู ห้องข้างหลังกันครับ ห้องหลังบ้านครับ โอ้โห อลังการครับ สวยมากโค้ชบอยชอบมาก เหมือนบ้านใหม่จริงๆนะครับ จริงๆผนังมันไม่ได้เรียบแบบนี้นะครับ ผนังจริงๆขรุขระมากนะครับ แต่โค้ชบอยนะครับให้ช่าง skim coat นะครับ ก็คือการฉาบบาง เพื่อให้นะครับความเรียบเนียนนะครับ หรือรอยร้าวต่างๆ ไม่เกิดขึ้น ทาสีออกมาจะสวยแล้วดูเนียนดูสว่างนะครับ รับกับไฟเห็นไหมครับ เสร็จปุ๊บตัวนี้โค้ชบอยไปซื้อที่ไทยวัสดุนะครับ แม่งลดราคา เป็นหน้าต่าง4ช่องนะครับ เป็นหน้าต่าง4ช่องนะครับ เปิดมาอากาศสบายเลยนะครับ ตอนนี้ฝนกำลังตกอยู่นะครับ นี่ ล็อกอย่างดีนะครับ ชุดนี้ถ้าสั่งตัดต้องมี 6-7 พันถึง 8,000 นะครับ แต่ไทยวัสดุขาย 2,000 กว่าบาท พร้อมมุ้งด้วยจ้า นี่เปิดรับลมเลยครับ ตอนนี้ฝนกำลังตก เปิดมาปุ๊บรับลมเลย เป็นยังไงครับ แล้ว มาดูครับ มาดูงานคุณภาพของโค้ชบอยนะครับ หลังคาเปลี่ยนใหม่ ท่อน้ำทุกอย่างเดินใหม่หมดครับ ไม่ใช่งานกะโหลกกะลานะครับ รีโนเวทแล้วอยากให้บ้านมีมูลค่า ต้องทำให้มันสุดๆ อย่าทำครึ่งๆกลางๆ อย่าทำให้ลูกค้าติได้ แล้วคุณจะรู้ว่ากำไรจากการขายบ้านรีโนเวทแล้วขายกำไรเพิ่มหลายเท่าตัว เดี๋ยวโค้ชปิดก่อนนะครับ เห็นอย่างนี้นะครับ มีระบบล็อกด้วยนะครับ กันคนข้างนอกเข้ามาล็อก2ต่อล็อกตัวนี้ด้วย แถมล็อกตัวนี้ได้อีก โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ ใครๆก็เข้าไม่ได้แล้วฮะมาดูนะครับ ประตูนี้โค้ชบอยซื้อที่ไทยวัสดุนะ ประตูแบบนี้เขาเรียกว่าประตูลูกฟักนะครับ แล้วมันก็จะมีชื่อเรียกของมันนะครับ ว่าลายสุโขทัยลายอยุธยา แต่ลายนี้โค้ชจำชื่อไม่ได้นะครับ แต่ก่อนโค้ชจะใช้เป็นลายสุโขทัยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าบานประตูลูกฟัก บานนี้ถ้าไปซื้อแบรนด์อื่นๆนะครับ ต้องมีเป็นพันอัพ แต่ถ้าไทยวัสดุขาย 560 ไม่ได้ค่าสปอนเซอร์นะจ๊ะสปอนเซอร์ไม่เข้านะครับแต่อยากแนะนำของดีๆให้กับ FC โค้ชบอยหรือผู้ติดตาม YouTube ช่องโค้ชบอยครับผมมาตามมาครับมาดูต่อครับ ฝั่งนี้จริงๆแล้วนะครับฝั่งนี้เป็นฝั่งที่มีบันไดมีห้องน้ำครบเราก็แค่กั้นผนังใหม่ครับผมเพราะแต่ก่อนมันเป็น2ห้องตีทะลุถึงกันโค้ชบอยกั้นใหม่หมดส่วนมากจะโดนแค่กั้นอย่างเดียวลองดูนะครับเนียนมากนะครับนี่เรา skim coat เรียบร้อยนะครับผิวเนียนมากผิวเนียนมากจุดขายของโค้ชบอยอีกอันหนึ่งคือห้องน้ำครับเริ่มตั้งแต่แรกเลยครับประตูลองสังเกตดีๆนะครับแบบเจาะลูกบิดแถมมีช่องลมข้างล่างอันนี้โค้ชบอยก็ซื้อที่ไทยวัสดุสปอนเซอร์ไม่เข้าจะเข้าบอกนะจ๊ะซื้อที่ไทยวัสดุบานนี้พร้อมวงกบพลาสติกนะครับไทยวัสดุตั้งขายอยู่ที่460 บาทมีหลากหลายเกรดนะครับหลากหลายสไตล์460 บาทก็สวยได้เข้ามาครับต่อไปนะครับเป็นชุดกระจกชุดนี้นะครับจะมีทั้งหมด3ชิ้นก็คือมีกระจกมีที่วางสบู่แล้วก็มีที่แขวนนะครับแต่ที่แขวนไปไหนเอ่ยอันนี้ซื้อที่โฮมโปรช่วงนี้จัดโปรโมชั่นจาก199 บาท เหลือ179 บาท179 บาทก็สวยได้จ้า ต่อไปนะครับสุขภัณฑ์นะครับก็คือเป็นอ่างล้างหน้าอ่างล้างหน้าชุดนี้นะครับเป็นของยี่ห้อโมย่าไม่ต้องเอามาเกส standard ไม่ต้องคาโตเรา renovate บ้านขายนะครับ save cost ให้มากที่สุดชุดนี้790 บาทเทพตรงไหนครับมีขาตั้งด้วยมีขาด้วยนะครับเห็นไหมครับมันจะสวยตรงที่ว่ามันจะบังนะครับท่อน้ำบังท่อน้ำบังสายน้ำดีให้หมดแล้วส่วนตัวก๊อกนะครับก็ซื้อที่โฮมโปรราคา 200-300 มีเยอะแยะครับเลือกเอาได้ตามสบายเลยนะครับผมต่อมามาดูสุขภัณฑ์ครับใหม่กิ๊บกิ๊บแล้วแถมเป็นฝาโช้คด้วยฝาโช้คคืออะไรครับฝาที่พอเราปิดปุ๊บมันไม่กระแทกดังปั้งนี่เขาเรียกว่าฝาโช้คมันค่อยๆปิดไปเองตัวนี้ก็ยี่ห้อโมย่าเหมือนกันนะครับโมย่าตัวนี้ถ้าเจอช่วงโปรโมชั่นนะครับก็จะอยู่ที่ 2,790 ถ้าไม่โปรโมชั่นก็จะแพงกว่า100เดียวก็เป็น 2,890 ไม่เกินกว่านี้นะครับเป็นแบบชิ้นเดียวด้วยนะครับผม เป็นแบบชิ้นเดียวกด2ระบบนะครับจะประหยัดน้ำแบบกดแบบลิตรน้อยกับลิตรมากได้นะครับผมที่เห็นสายนี้ไม่ต้องตกใจนะครับถ้าเป็นงานโค้ชบอยโค้ชบอยเดินสายเครื่องทำน้ำอุ่นรอไว้เรียบร้อยแล้วครับพร้อมสายดินเรียบร้อยแล้วเห็นไหมฮะเราทำเผื่ออนาคตไว้เลยว่าเผื่อคนซื้อเขาอยากจะติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นซึ่งจริงๆต้องติดแทบจะทุกบ้านแหละครับผมพวกนี้ก็ซื้อที่โฮมโปรหมดเลยนะครับผมอย่างนี้ก็99 บาทอย่างนี้ก็200กว่าบาทอันนี้ซันว่านะครับซันว่าก็79 บาท89 บาทแล้วแต่สายฉีดชำระก็99 บาทห้องน้ำนี้นะครับซื้อของยังไม่ถึง 5,000 บาทเลยนะครับซื้อของยังไม่รวมการปูกระเบื้องกระเบื้องโค้ชบอยใช้ที่บุญถาวรเหตุผลที่ใช้บุญถาวรเพราะ บุญถาวรถ้าขาดกระเบื้อง1แผ่นนะครับเราสามารถซื้อ1แผ่นที่บุญถาวรได้แต่ถ้าเป็นที่อื่นๆอยากจะใช้แค่แผ่นเดียวเขาบังคับซื้อให้เป็นกล่องหรือ1ตารางเมตรซึ่งไม่รู้กระเบื้องที่เหลือจะไปใช้อะไรแต่ของโค้ชบอยเนี่ยมีบ้านให้รีโนเวทเยอะมากเป็นไงครับพอมันเป็นสีขาวเห็นไหมครับแล้วจริงๆนะครับถ้าสมมุติว่าใครอยากจะทำเป็น rain shower หรือเป็นห้องอาบน้ำโค้ชบอยกันไว้เรียบร้อยแล้วครับ ตรงนี้สามารถซื้อบานกระจกเลื่อนมานะครับน้ำจะได้ไม่กระเด็นไปตรงนี้สามารถแยกเปียกแยกแห้งได้นะครับโค้ชบอยเว้นระยะเหมือนร่องยาแนวเนี่ยครับ เว้นระยะไว้ให้เรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่อยากทำเป็นตู้อาบน้ำนะครับหรือผ้ากันเปียกผ้ากันน้ำอะไรนะครับเห็นไหมเราคิดเผื่อลูกค้าไว้แล้วโอเค เสร็จนี่คือห้องนอน Master Bedroom ก็คือห้องนอนใหญ่ถ้ามองด้วยตาเปล่าก็น่าจะเป็น4 เมตร4เมตร50คูณ5เมตรโดยประมาณนะครับก็ประมาณ20กว่าตารางเมตรก็ถือว่าห้องใหญ่นะครับอย่างที่โค้ชบอยบอกสังเกตนะครับให้สังเกตทุกมุมจะมีปลั๊กไฟหมดครับผม แล้วสีที่โค้ชบอยทานะครับมันจะเป็นสีโทนสว่างพอมันโดนหลอดไฟพอมันโดนไฟปุ๊บนะครับมันจะทำให้ดูห้อง กว้าง สูงโปร่งโล่งสบายมาดูนี่ครับ นี่ของเดิมเลยนะครับเนี่ยดูลูกน้องเช็ดกระจกซะโห ใสกิ๊บกิ๊บเลยนะครับงงเลยนี่ปกติไม่ใสขนาดนี้นะครับเนี่ยโอ้โหกิ๊บเหมือนประตูใหม่นี่เป็นประตูเก่าของเจ้าของเดิมนะครับ มาดูนะครับ วิวตรงนี้ถือว่าโอเคนะครับผมอากาศดีมากณขณะที่เราทำอยู่ก็คือฝนตกนะครับ ดูนะครับงานโค้ชบอยจะเป็นงานใหม่หมดทุกจุดแล้วสีบ้านตอนนี้เป็นสีเทรนใหม่ที่โค้ชบอยปรับเปลี่ยนจากสีโอรสมาเป็นสีเทาเทาเข้มกับเทาอ่อนตัดกันนะครับแล้วลองมาดูว่าหนึ่งปีผ่านไปบ้านสีนี้ของโค้ชบอยจะผลิตออกสู่สายตาประชาชนและผู้ต้องการเยอะขนาดไหนนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูหลังที่2นะครับผมที่เราแยกออกที่มันแต่ก่อนมันเคยเป็น2ห้องตีทะลุถึงกันฝั่งนี้ทำหนักมากหนักถึงขั้นที่ว่า ไม่มีห้องน้ำไม่มีบันไดห้องน้ำชั้น1ก็ไม่มีห้องน้ำชั้น2ไม่มีและปัญหาใหญ่คือไม่มีถังแซกถังขี้เลยนะครับไม่มีด้วยต้องขุดถังใหม่ครับผมขุดถังแซกใหม่งานฝั่งนี้เป็นงานที่ค่อนข้างยากแต่อย่างที่บอกครับถ้าเราไม่แยกขายขายยากแน่นอนครับโอเคไหมฮะเราแยกขายเพื่อต้องการให้ขายง่ายแล้วเป็นในราคาที่ประมาณ3ล้าน3ล้านนิดๆแล้วขายได้มาดูครับว่าฝั่งนี้ทำอะไรบ้างแต่เนื่องจากฝั่งนี้เป็นฝั่งที่เรากั้นเพิ่มใหม่ฝั่งนี้เลยยังไม่มีมิเตอร์น้ำไม่มีมิเตอร์ไฟแต่เราเดินรอระบบไว้หมดแล้วการที่จะขอไฟได้สายไฟภายในบ้านต้องเสร็จก่อนต้องสมบูรณ์ก่อนนะครับน้ำก็เหมือนกันนะครับให้พร้อมติดตั้งก่อนนะครับผมอาทิตย์หน้าน้ำไฟมาแน่นอนครับแต่วันนี้อาจจะมืดนิดนึงเข้ามาดูพร้อมๆกันนะครับฝั่งนี้นะครับก็จะเหมือนฝั่งนู้นนะครับหน้าตาเหมือนกันหมดแต่สิ่งที่ไม่เหมือนอย่างที่โค้ชบอยบอกก็คือเราทำบันไดใหม่ครับผมบันไดเลยเป็นบันไดที่ไม่เหมือนฝั่งแรกห้องแรกจะเป็นบันไดไม้ นะครับห้องที่2ห้องฝั่งนี้เราต้องหล่อบันไดใหม่ครับหล่อบันไดใหม่ทำคานใหม่ทุกอย่างใหม่หมดนะครับใครได้บ้านหลังนี้ไปบอกได้เลยว่าคุ้มมากๆนะครับ เพราะมันเป็นบันไดปูนเป็นบันไดที่เราหล่อใหม่นะครับมันก็เลยสามารถที่จะปูเป็นกระเบื้องแกรนิโต้ได้กระเบื้องมันก็เลยจะเป็นสีเดียวกับตัวบ้าน บ้านหลังนี้ถือว่าได้ใหม่จริงๆนะครับห้องน้ำต้องกั้นใหม่หมดผนังห้องน้ำนี้ต้องสร้างขึ้นมาใหม่หมดนะครับเมนห้องน้ำจะต้องตรงเมนบนกับเมนล่างต้องตรงกันนะครับเสร็จผนังฝั่งนี้นะครับผนังทั้งหมดชั้น1ชั้น2เราก่อใหม่หมดครับอย่างที่บอกนะครับมันเคยตีทะลุถึงกันมาก่อนนะครับมาดูห้องครัวนะครับห้องครัวนะครับก็จะเหมือนกับฝั่งนู้นแต่ห้องครัวมันจะเป็น ชุดซิงค์จะอยู่มุมซ้ายกับมุมขวาของแต่ละบ้านบ้านนู้นก็อยู่มุมขวาบ้านนี้ก็อยู่มุมซ้ายนะครับชุดซิงค์ทุกอย่างเหมือนกันหมดครับผมฝั่งนี้ก็แถมปั๊มน้ำเหมือนกันเทสระบบอะไรเรียบร้อยแล้วไม่รั่วไม่ซึมนะครับผม ตอนที่เราอยู่ในขณะนี้นะครับเราก็ได้ test อีกอย่างหนึ่งคือเราได้ test ฝนฝั่งนี้ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องฝนนะครับไม่ค่อยกระเด็นมาเท่าไหร่ นะครับต้องบอกก่อนว่ามันเป็นครัวเปิดนะครับคือเราไม่ได้ก่อปิดทั้งหมดเราแค่ทำหลังคาปิดเฉยๆละอองฝนอาจจะมีบ้างเพราะมันมากับลมเราไม่ได้ปิดทั้งหมดเราต้องการให้ห้องครัวมีลมไปดูชั้น2กันครับป้า ครับบันไดนะครับอย่างที่บอกเราสามารถปูกระเบื้องแกรนิโต้ได้บันไดก็เลยจะสวยมากๆนะครับโค้ชกับชอบนะครับผมกับชอบนะครับว่า บันไดสวยจริงๆนะครับแล้วเดินสบายกว่าบันไดนู้นแล้วรู้สึกทิ้งน้ำหนักได้เต็มที่เพราะว่ามันเป็นบันไดปูนฝั่งนู้นเป็นบันไดไม้นะครับห้องน้ำนะครับห้องน้ำก็ทำใหม่ก่อใหม่หมดนะครับ ทุกอย่างใหม่หมด <coughs> ประตูอันนี้ไม่ได้ซื้อใหม่นะครับประตูอันนี้คือประตูที่เคยเป็นประตูเข้าบ้านนะครับตอนที่มันเป็น2ห้องทะลุกันโค้ชบอยก็เลยบอกช่างว่าเฮ้ยแกะดีๆแล้วเอาประตูนี้มาเจาะใส่ฝั่งนี้ครับนี่เราต้องเจาะผนังใหม่เพื่อจะได้ใส่ประตูมาดูครับอากาศดีมากนะครับวันนี้อากาศดีมากนะครับโอเคครับสุดท้ายนี้นะครับโค้ชบอยก็ขอฝากเพจบ้านรีโนเวทโซนลาดพร้าว and กทมแล้ว YouTube ของโค้ชบอยนะครับโค้ชบอยพาลุยแล้วก็ YouTube บ้านรีโนเวทเหมือนกันนะครับฝาก2 YouTube นี้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใน EP ต่อไปอย่าลืมนะครับช่วยกดนะครับ Subscribe กดกระดิ่งและกดติดตามให้โค้ชบอยด้วยแล้วเจอกันในบ้านหลังต่อไป bye bye see you ความรู้รอคุณอยู่ครับทรัพย์ประมูลไว้ใจผม bye bye ครับ
So love me like you do, love, love, love me like you do, love me like you do, love, love, love me like you do.